ในยุคสังคมปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า สังคมเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว เวลาทำอะไรเนี่ยก็ตัวคนเดียว ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ชอบไปตัวคนเดียว กับประเภทที่ชอบ entertain ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ชอบสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะขาดเพื่อนไม่ได้เลยก็มีนะครับ โดยคนหลากหลายประเภทเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบตามทฤษฎีของ 16 personality type วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่า อะไรคือ 16 personality type แล้ว แบบทดสอบที่เราทำไปเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้แบบทดสอบนั้นน่ะ หรือว่าไอ้ type คำตอบที่เราทำออกมาเนี่ย มันตรงกับเรามากแค่ไหน ทีเนี้ยเรามาแยกประเด็นกันก่อนว่า 16 personality type คืออะไร โดยก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องของ 16 personality type เนี่ย ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆมารู้จักกับ cognitive function ก่อนนะครับว่า cognitive function คืออะไร แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับ 16 personality type นั่นเองครับ โดย cognitive function เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นกระบวนการที่สมองใช้ในการรับรู้ข้อมูล แล้วก็ตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานของทฤษฎี 16 บุคลิกภาพนั่นเองครับ โดย cognitive function ก็จะเป็นกระบวนการทำงานของ cognitive function ทั้ง 8 แบบ ซึ่งมันอาจจะบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน วิธีการรับข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจของบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบที่มีแตกต่างกันนั่นเองครับ โดยถ้าเราเจาะลึกเข้าไปรายละเอียดของมันเนี่ยนะครับ cognitive function เนี่ยนะครับ มันจะเป็น ทฤษฎีพื้นฐานที่ถูกคิดค้นโดยนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าคาร์ลจุง โดย cognitive function จะมีทั้งหมด 8 ฟังก์ชันด้วยกัน ซึ่งบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบที่แตกต่างกันเนี่ย มันก็จะมีสาเหตุมาจากความแตกต่างของ cognitive function ที่แต่ละ type เนี่ยมีไม่เหมือนกันนั่นเอง โดยบางครั้งเนี่ยการรวบรวมตัวของฟังก์ชันของแต่ละ type เนี่ย มันก็อาจจะถูกเรียกว่า type dynamic หรือว่าผลวัดของบุคลิกภาพใน MBTI นั่นเองครับ ทีเนี้ยไอ้ cognitive function เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบที่เราพูดไปเมื่อกี้ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็คือ cognitive function เนี่ยมักจะพบคำอธิบายของ type จากแหล่งต่างๆ ที่มันไม่สามารถอธิบายบุคลิกภาพของเราได้ หรือบางครั้งเราก็สับสนว่าเราเป็น type ไหนกันแน่ เพราะบางบุคลิกก็จะมีลักษณะตรงกับเราในบางช่วงเวลา ในบางโอกาส การทำความเข้าใจเรื่อง cognitive function เนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็มีความเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้จักสภาวะเมื่อเกิดความเครียดกับดักของบุคลิกภาพตัวเองที่มักพบเจอ แล้วก็วิธีออกจากสภาวะความเครียดเหล่านั้นนั่นเองครับ นอกจากนี้ cognitive function เนี่ยนะครับ ก็ยังทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราควรทำเพื่อพัฒนาตัวเองเนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ซึ่งมันเนี่ยสำคัญมากในกระบวนการโค้ช เพราะในแต่ละ type เนี่ยนะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่เราไม่ถนัด เป็นฟังก์ชันที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานที่แตกต่างกันออกไป แล้วเราก็สามารถทำความรู้จัก cognitive function ใน type ของตัวเองเพื่อพัฒนาฟังก์ชันเหล่านี้โดยตรง แล้วก็จะสามารถปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้นั่นเองครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปที่ประเด็นแรกที่เราเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า บุคลิกภาพทั้ง 16 แบบเนี่ยมันคืออะไร บุคลิกภาพทั้ง 16 แบบเนี่ย มันก็คือเครื่องมือทางบุคลิกภาพ ที่จะช่วยชี้ลักษณะของบุคลิก จุดแข็ง แล้วก็กระบวนการทางด้านจิตใจที่แต่ละคนถนัดนะครับ มันเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่า MBTI หรือ Myers-Briggs Type Indicator โดยเริ่มแรกเนี่ยนะครับ MBTI เนี่ยมันจะมีที่มาแล้วก็ได้รับการพัฒนามาจาก Psychologic Type โดยนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าคาร์ลจีจุงในปีคศ 1921 แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาโดย Briggs แล้วก็อิซาเบลเมเยอร์นั่นเองครับ โดยทฤษฎีของ MBTI เนี่ยนะครับ มันจะมาจากความถนัดทั้ง 4 ด้าน ซึ่งมันเนี่ยถ้าเอามาเรียงกันแล้วจะเป็นตัวอักษรทั้ง 4 ตัว ซึ่งมันเนี่ยจะบ่งบอกถึงบุคลิกภาพนั่นเองครับ โดยความถนัดทั้ง 4 ด้านเนี่ย ผมจะพูดในภายหลังต่อจากนี้นั่นเองครับ ทีนี้มันก็อาจจะมีคำถามบางประเภทนะครับ ที่จะถามว่า อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า type ของเราเนี่ยคือ type ไหน แบบทดสอบที่เราทำในเน็ตเนี่ย อย่างเช่น 16 personality type ที่ฮิตๆกันเนี่ย มันตรงกับเราไหม เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้สิ่งนั้นอ่ะ มันตรงกับเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็น type นั้นจริงๆ ตรงเนี้ยก็จะเป็นความยากของคนที่อยากรู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็น type ไหน นั่นก็คือเราอ่ะต้องไปทำความเข้าใจกับประเภทของ cognitive function นั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปว่ามันน่ะถูกแบ่งออกเป็น 8 ฟังก์ชัน ซึ่งมาจากพื้นฐานทั้ง 4 อย่างนั่นเองก็คือ sensing intuition thinking แล้วก็ feeling นั่นเองครับ อันนี้จะเป็นพื้นฐานทั้ง 4 อย่าง โดยเราอ่ะต้องให้ความสนใจไปที่ introversion แล้วก็ extraversion จนกลายเป็น cognitive function ทั้ง 8 แบบ โดยผมเนี่ยก็จะไม่อธิบายหรอกนะครับว่า cognitive function ทั้ง 8 แบบเนี่ยในแต่ละประเภทของมันเนี่ยคืออะไร เพราะว่า 1 ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ 1 แบบ พารากราฟมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ผมไม่อยากอธิบายให้มันยืดยาว แล้วระดับการสรุปของผมอะครับ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมอาจจะสรุปไม่ได้เข้าใจ ลึกขนาดนั้นก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปหาอ่านเอง โดยผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ของ cognitive function ทั้ง 8 แบบไว้ใต้ล่าง description คลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วก็รู้แล้วนะครับว่าประเภทของแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันคืออะไรบุคลิกภาพของฟังก์ชันนั้นๆเนี่ยมันมีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยยังไงเนี่ยเราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเรียงฟังก์ชันให้เอาไอ้สิ่งเนี้ยไปเป็นแบบสู่ 16 personality type หรือว่าบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบของเรานั่นเอง โดยในแต่ละฟังก์ชันนะครับทั้งหมด 8 แบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งหมด 2 ตัวอักษรต่อ 1 แบบ โดยเราเนี่ยต้องเอาตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยมาเรียงกันให้ได้ครบ 8 ตัวอักษร แล้วเอา 8 ตัวอักษรนั้นอะไปเทียบกับตารางของ MBTI หรือว่าตารางของบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบว่าเราเนี่ยเป็น type ไหน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการเรียงฟังก์ชันให้ถูกต้อง หรือว่าเข้าสู่กฎของการเรียงฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมารู้จักกับ jumper ก่อน jumper เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่ง ประเด็นหลักที่ทำให้เราเนี่ยตกม้าตายได้ก็คือทำให้เราเนี่ย mistype หรือว่าทำให้เราเรียงฟังก์ชันออกมาแล้ว ไม่ตรงกับ type ที่เราเป็นจริงๆ ยังไงก็คือเราอะช่วงนี้เราก็เป็นอย่างนี้นะ แต่ทำไมมันไม่ตรงกับลักษณะนิสัยของเราเลย ซึ่งตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอาการของ jumper นั่นเอง โดย jumper เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือติด loop กับติดกิ๊บ โดยผมจะอธิบายอาการติด loop ก่อนนะครับ อาการติด loop เนี่ย โดยปกติแล้วมันจะเป็นอาการของความเครียด ที่ทำให้เราเนี่ยใช้ฟังก์ชันได้ไม่ถูกต้อง ก็คือปกติอะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันอันดับ 1 2 3 เรียงลงมาอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเครียดมากๆเข้าเนี่ย เราก็อาจจะใช้ฟังก์ชันผิดวิธี ก็คืออาจจะใช้เป็น 3 2 1 นั่นเอง หรือบางคนเนี่ยที่อาการเนี่ยเครียดสะสมเยอะเกินไปเนี่ย ก็อาจจะใช้ฟังก์ชัน 3 แล้วก็ข้ามมาฟังก์ชันที่ 1 เลย โดยที่เราไม่ใช้ฟังก์ชันที่ 2 ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการของการติด loop ทีนี้อาการติดกิ๊บ อาการติดกิ๊บเนี่ยนะครับก็เป็นอาการของ loop ที่มันเรื้อรังนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คืออาการติดกิ๊บเนี่ยนะครับ จะเป็นอาการที่เราใช้ฟังก์ชันที่1เนี่ยเหนื่อยเกินไปจนทำให้เราเนี่ยหันมาพึ่งฟังก์ชันด้อยของเรา ก็คือจะทำให้เราพยายามมีบทบาท แล้วก็ทำให้เราพยายามเป็นไปในทิศทางที่ไม่เป็นตัวของตัวเรา หรือว่าเป็นไปในแบบที่ไม่มีวุฒิภาวะนั่นเองครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่า jumper คืออะไร มันก็จะทำให้เรารู้ว่าโอเค ในตอนที่เราเรียงฟังก์ชันอยู่เนี่ย ตอนนั้นเรากำลังติด jumper อยู่นะ เราก็ต้องนึกย้อนกลับไปในก่อนที่เราติด jumper ว่าเราจะคิดยังไง และก่อนที่เราจะติด jumper เนี่ยนะครับ เราเนี่ยถนัดอะไรนั่นเองครับ โดยกฎเหล็กของการเรียงฟังก์ชันเนี่ย มันจะมีกฎเหล็กทั้งหมด 4 ข้อ โดยกฎเหล็กทั้งหมด 4 ข้อเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกแบ่งออกเป็น 1. ฟังก์ชันหลัก 2. ฟังก์ชันผู้ช่วย 3. ฟังก์ชันลำดับ 3 แล้วก็ 4 ฟังก์ชันด้อยนั่นเองครับ เรามาเริ่มที่วิธีเรียงฟังก์ชันที่ 1 ก่อน ฟังก์ชันที่ 1 ก็คือ domain function หรือว่าฟังก์ชันหลักนั่นเอง โดยฟังก์ชันเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยที่สุด เป็นฟังก์ชันที่เราถนัดมากที่สุด เป็นฟังก์ชันที่เราใช้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ หลังจากที่เราไปอ่านฟังก์ชันมาแล้ว เราก็ต้องเริ่มเรียงเอาฟังก์ชันที่เราถนัดที่สุดมาไว้เป็นอันดับที่ 1 กฎข้อต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันผู้ช่วย หรือว่า auxiliary function นั่นเองครับ โดยฟังก์ชันผู้ช่วยเนี่ยนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ถนัดรองลงมาจากฟังก์ชันหลัก หรือว่า domain function นั่นเองครับ โดย domain function เนี่ยนะครับ เราจะถนัดเกินไปจนเราใช้ใน บางครั้งบางเวลาที่เราไม่รู้ตัว แต่ว่าฟังก์ชันผู้ช่วยจะแตกต่างกันนิดหนึ่งก็คือ เรารู้นะว่าเราถนัดสิ่งนี้ แต่ว่าเราควบคุมแล้วก็เลือกสถานการณ์ที่จะใช้ฟังก์ชันที่ 2 นี้ได้นั่นเองครับ มันก็เลยถูกนำไว้เป็นอันดับที่ 2 ของเรานั่นเองครับ กฎข้อต่อมานะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันลำดับ 3 หรือว่า tertiary function นั่นเอง โดยฟังก์ชันเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันที่เราถนัดนะ แต่เราอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบมัน คือถ้าให้เทียบอ่ะก็อย่างเช่น เราอ่ะถนัดในด้านคำนวณ หรือว่าเราถนัดในวิชาคณิตศาสตร์ แต่ว่าเราอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราชอบวิชาคณิตศาสตร์ หรือว่าเราเป็นคนที่ชอบคำนวณขนาดนั้น มันก็เลยถูกตั้งเป็นฟังก์ชันลำดับที่ 3 นั่นเอง ต่อมานะครับ นี่จะเป็นกฎข้อสุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันด้อยหรือว่า inferior function นั่นเอง โดยฟังก์ชันเนี้ยคือชื่อมันก็บอกไว้แล้วนะครับ ว่ามันคือฟังก์ชันด้อย นั่นก็คือฟังก์ชันที่เราไม่ถนัดนั่นเองครับ คือเราไม่มีความสามารถด้านนี้เลย ก็จะถูกตั้งเป็นฟังก์ชันด้อยนั่นเองครับ สรุปเลยนะครับ คือถ้าเราเนี่ยอยากรู้ว่าเราเป็น type ไหน แล้วเราอยากรู้ว่ามันตรงกับเรามากแค่ไหนเนี่ยหนึ่งเลยคือเราต้องรู้จัก cognitive function แล้วก็ต้องไปอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจกับ cognitive function ทั้งหมด 8 แบบว่ามันเนี่ยคืออะไร แล้วเราอ่ะก็ต้องมาเรียงฟังก์ชันตามกฎเหล็กทั้ง 4 ข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นเอง แล้วก็เราก็ต้องมาระวัง jumper ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ด้วยว่า สภาวะของเราเนี่ยที่เราเจออยู่ตอนนั้นอ่ะ ที่เรากำลังเรียงฟังก์ชันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นสภาวะจริง ๆ ของเราหรือเปล่า หรือว่าเราแค่เครียดแล้วเราก็ใช้ฟังก์ชันมั่ว มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคือผมก็ไม่รู้นะครับว่าที่ผมอธิบายไปเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีคำถามที่หลายๆคนตั้งคำถามขึ้นมาว่า แล้วเว็บต่างๆ อย่างเช่น 16 personality type หรือว่าเว็บ MBTI ต่างๆ ที่มันอยู่ในเน็ตเนี่ย ที่มันทำแบบทดสอบบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบของเราเนี่ย มันไม่ตรงใช่ไหม ถ้าให้ผมตอบเนี่ย ใช่ครับ มันไม่ตรงซักเว็บเลย หรือต่อให้เราเนี่ยมาศึกษา cognitive function แล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเราอะครับจะเป็น type นั้นจริง ๆ เพราะการที่เราจะถูกยืนยันว่าเป็น type นั้นจริงๆ เนี่ย มันต้องมีการคุยกับนักจิตวิทยา แล้วก็มาช่วยเราในการเรียงฟังก์ชันนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ซีเรียสหรือว่าไม่ได้อยากแบบให้มันตรงแบบ1,000,000%จริงๆ เนี่ย การที่เราไปศึกษา cognitive function มันก็ถือว่าเป็นตัวเราแล้วนั่นเองครับ แต่ถึงยังไงอย่างนั้นเนี่ย มันก็มีเว็บหนึ่งนะครับที่เป็น guideline ให้เราเนี่ยมาศึกษา cognitive function ต่อได้ นั่นคือ sakinorva นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นี้เนาะ โดย sakinorva เนี่ยมันจะเป็นแบบทดสอบ MBTI ที่คล้ายๆกับ 16 personality type แต่ว่ามันอ่ะจะถามละเอียดกว่า 16 personality type นั่นก็คือมันเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 90 ข้อ แล้วมันอ่ะก็จะเรียงฟังก์ชันที่เราถนัดไปจนถึงฟังก์ชันที่เราไม่ถนัดได้ด้วย มันเนี่ยก็จะเป็น guideline ให้เราอ่ะไปศึกษา cognitive function ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ